สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่องzing's vlog นะคะ แล้วก็วันนี้เราก็เดินทางไปที่เสียมเรียบนะคะ แล้วก็ตอนนี้เราก็เดินทางได้ประมาณครึ่งทางแล้ว แล้วก็ตอนนี้กำลังหยุดพักเพื่อกินซื้ออะไรกินนิดหน่อย แล้วก็เดินทางต่อไป เดี๋ยวเราไปเจอกันที่เสียมเรียบนะคะ คือตอนนี้เราก็มาถึงเสียมเรียบแล้วนะคะ แต่ว่าสิงห์ไม่ได้ไปพักที่โรงแรม เพราะว่ามี น้าอยู่ที่นี่ก็เลยมาพักที่บ้านของเขานะคะ แล้วก็ พรุ่งนี้เราก็ไปเที่ยวกัน เจอกันพรุ่งนี้นะคะ ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปที่พนมเปิงตะนวนหรือภูเขาเปิงตะนวน แล้วก็น้าของสิงห์บอกว่าที่นั่นมีก้อนหินใหญ่ๆ มีวิวสวย มีต้นไม้สีเขียวเยอะแยะมากมายนะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่นู่นนะคะ วันนี้เรามาเที่ยวที่ปราสาทพนมบาแคงที่จังหวัดเสียมเรียบ แล้วก็ตอนนี้เรากำลังจะขึ้นไปดูพระอาทิตย์ตกดินนะคะ เราก็จะไปด้วยกันเนาะ
ហើយអីក្មេងៗងាកស្ញាញ់
โอเคทุกคนตอนนี้เรามาถึงหน้าปราสาทแล้วดังนั้นเราก็ต้องขึ้นบันไดไปดูพระอาทิตย์เนาะไปด้วยกัน ทุกคนเราก็ขึ้นมาถึงแล้ว แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น พระอาทิตย์มันกำลังตกแล้วนะคะ คือมันสวยมากนะคะ โอเคนะคะ วันนี้คือเรามาเที่ยวที่ภูเขากุเลนหรือเรียกว่าพนมกุเลนก็ได้ แล้ววันนี้ก็อยากพาทุกคนมาดูน้ำตก และตอนนี้เด็กๆเขาก็กำลังเล่นน้ำอยู่นะคะ ใช่ เอ๊
สวยไหมทุกคน
สวย
คือเป็นวิวแบบธรรมชาติครับ
โอเคทุกคนวันนี้เราก็มานครวัดและอังกอร์ธมนะคะ แล้วเราก็มาเช่าจักรยานเพื่อจะปั้นจักรยานไปดูทิวทัศน์แล้วก็อยากจะพาทุกคน ไปดูทิวทัศน์ด้วยเหมือนกันนะคะ โอเคทุกคนเราก็ปั่นจักรยานไปดูทิวทัศน์ด้วยกันเนาะโอเค let's go.
อันนี้ตอนเช้านะประมาณ9 โมง
หลังของฉันนี่ก็จะเป็นทางเข้าของอังกอร์ธมหรือเรียกว่านครธมก็ได้นะคะ แล้วก็เราก็ไปดูด้วยกันว่า ข้างในมันก็จะมีปราสาทอะไรบ้าง แล้วก็มีทิวทัศน์สวยแบบไหนบ้างเนาะ โอเคทุกคนตอนนี้เราก็มาถึง ปราสาทใบยอนแล้วนะคะ ที่นี้คือเรียนโจลำไรเรียนภาษาไทยก็คือลาน โจลก็คือชนดำรีก็คือช้างนั่นเองนะคะ แล้วก็ทางนี้ก็คือไม่มีต้นไม้มากเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าทางนี้ก็คือมีต้นไม้สูงๆใหญ่ๆเยอะมาก แล้วก็มีคนเขามาชมในที่นี่เยอะด้วยเหมือนกันนะคะ โอเคทุกคนคือ ตอนนี้เราหยุดพักแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะ ปั่นจักรยานกลับไปกินข้าวเที่ยงนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะถ่าย อาหารให้ทุกคนได้ดูนะคะ โอเคทุกคนคือเวลาของเราในการมาเที่ยวที่เสียมเรียบนี่นะคะ ก็คือมีแค่นี้นะคะ แล้วก็ถ้าพูดในคลิปมี พูดผิดอะไรอย่างเงี้ยก็ขออภัยด้วยนะคะ แล้วก็สุดท้ายก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยเพื่อเป็นการแจ้งเตือนนะคะ โอเคเรามาเจอกันในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย